สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เรามาสรุปตารางคะแนนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่ม อัปเดตล่าสุดกลุ่ม เอ อันดับที่หนึ่ง ไทยมี เจ็ด คะแนน ที่สอง อินโดนีเซียมี เจ็ด คะแนน ที่สาม กัมพูชามี หก คะแนน ที่สี่ ฟิลิปปินส์มี สาม คะแนน และที่ห้า บรูไนยังไม่มีคะแนนค่ะ ส่วนตารางในกลุ่ม บี ที่หนึ่ง เวียดนามมี เจ็ด คะแนน ที่สอง สิงคโปร์มี เจ็ด คะแนน ที่สาม มาเลเซียมี หก คะแนน ที่สี่ เมียนมามี หนึ่ง คะแนน และที่ห้า ลาวมี หนึ่ง คะแนนค่ะ เพื่อนๆ สามารถติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบสอง ได้ที่ช่อง Smile Channel กับวันสบายๆค่ะ